สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวนะครับ พบกับเราสองคนนะครับทางทางช่อง สิบเอ็ด เอช ดี ครับ
ค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าคนคุยข่าวของเรามีประเด็นหลากหลายมากเลยนะสำหรับคนที่กำลังติดตามอยู่ว่าเออตอนนี้เนี่ยมีการช่วยเหลือในเรื่องของบุคลากรการแพทย์นะคะในด้านใดบ้างรวมไปถึงใครที่กำลังติดตามในเรื่องของเรารักกันเราชนะนะคะ
ครับ
วันนี้มีความคืบหน้ามาฝากกันด้วย
ใช่ แล้วก็ในเรื่องของวัคซีนด้วย
ค่ะ
นะ อ่า เดี๋ยวไปดูข่าวแรกกันก่อนเลยนะครับ
ค่ะสำหรับข่าวแรกนะคะ
อ่า
เราจะไปดูในเรื่องของภารกิจการทำงานของผู้ปิดทองหลังพระกันบ้างค่ะเช่นจิตอาสาของในหลวงในพื้นที่จังหวัดต่างๆนะคะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยก็มีการออกลงพื้นที่นะคะ เพื่อที่จะไปช่วยเหลือประชาชนที่เป็นผู้ป่วยนะคะ
ครับ
ติดเชื้อเรื้อรังหรือว่าผู้ด้อยโอกาสต่างๆนะคะ โดยทางด้านของกองทัพภาคที่หนึ่งค่ะ และจังหวัดต่างๆเนี่ยก็สนับสนุนโครงการจิตอาสาตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ในการรับส่งประชาชนผู้ยากไร้และด้อยโอกาส แล้วก็รวมไปถึงผู้ป่วยติดเตียงด้วยนะคะ
อืม ครับ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเพื่อที่จะเข้ารับการรักษาตัวตามโรงพยาบาลที่นัดหมายค่ะ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการทำงานไปแล้ว ห้าร้อย กว่าครั้งด้วยกัน
อืม
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆที่เกิดขึ้นค่ะ
ครับ ครับผม ก็ถัดไปนะครับ มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ เป็นการพระราชทานความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
เอ่อ ในส่วนของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ด้วยพระเมตตาและพลังศรัทธาจากการให้ครับ ส่งต่อถึงโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยสูงเป็นอันดับ หก ของประเทศครับ
ค่ะ
มีผู้ป่วยสะสมเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าคนนะครับ นอกจากนี้ครับจะเป็นโรงพยาบาลหลักในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รวมถึงผู้ป่วยอื่นๆในจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่เดินทางมาที่นี่ครับ เพื่อรอคอยการรักษา ส่งผลให้อุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่เพียงพอ โดยเฉพาะอุปกรณ์ป้องกันทางเดินหายใจแบบจ่ายอากาศบริสุทธิ์ หรือที่เรียกกันว่า พี เอ พี อาร์ ครับ ซึ่งมีแพทย์นั้นมีความจำเป็นต้องใช้ในการรักษาผู้ป่วยโควิด และผู้ป่วยทางเดินหายใจอื่นๆ ไม่นับรวมถึงออกซิเจนคุณภาพสูง อย่างออกซิเจนไฮโฟลครับ ที่มีส่วนสำคัญในการต่อลมหายใจคนไข้ และเป็นการเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ก็ทางด้านของโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีเองเนี่ยมีคุณหมอท่านหนึ่งเขาเขาแบบติดต่อมาที่มูลนิธิชัยพัฒนานะคะ
ครับ
โดยบอกว่าเนี่ยต้องการที่จะได้รับเครื่องออกซิเจนนะคะ เพื่อที่จะไปรักษาผู้ป่วยซึ่งเป็นเด็กติดโควิดด้วยนะคะแล้วก็เห็นว่าทางกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิดเนี่ยมีอยู่ทางคุณหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยก็เลยติดต่อเข้ามานะคะ
อืม ครับ
ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็เลยมีการจัดส่งเครื่องออกซิเจนตัวนี้นะคะ ให้กับโรงพยาบาลด้วย
ครับ อื แล้วก็ครับผม
ซึ่ง ค่ะซึ่งในส่วนของโรงพยาบาลเองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นโรงพยาบาลที่มีขนาดแปดร้อยเตียงด้วยกันนะแล้วก็ปัจจุบันนะคะก็มีผู้ป่วยโควิดนะคะไปรักษาตัวอยู่เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าคน
โอ้ อืม
ซึ่งถ้าสมมุติว่ามีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเครื่องตัวนี้เนี่ยก็จะไม่เพียงพอด้วย
ครับ อืม
นะคะทางมูลนิธิเองเนี่ยก็เลยสนับสนุนไปนะคะแล้วก็เขาบอกกันด้วยว่าถ้าสมมติ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ต่อจากนี้นะคะมีคนไข้วิกฤตที่มีปอดอักเสบหรือว่าปอดวายมากขึ้นเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องนี้เนี่ยเพิ่มมากขึ้น
อืม
ค่ะ
อ๋อเมื่อคุณหมอส่งข้อความไปทางมูลนิธิชัยพัฒนานะครับแล้วก็เมื่อความทราบถึงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ค่ะ
ก็ทรงมีพระเมตตาพระราชทานนะครับเจ้าเครื่อง พี เอ พี อาร์ นะครับจำนวนห้าชุดด้วยกันแล้วก็เครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์สิบหกเครื่องให้แก่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีในทันที
ค่ะ
และในทันทีที่ทราบข่าวนะครับว่าทรงมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้คุณหมอก็ส่งข้อความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ขอและก็ขอบคุณพลังจากการให้ของพี่น้องประชาชนในครั้งนี้นะครับว่าหมอซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณมาก และไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าการได้รับความช่วยเหลือจากพระองค์และการที่ประชาชนร่วมใจกันในยามวิกฤตนี้
ค่ะ
นี่ครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆเนาะที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ร่วมกันต่อสู้โรคระบาดเจ้าโควิด
ใช่ค่ะ
สิบเก้า ครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ
ค่ะก็ถือได้ว่าเออหลายภาคส่วนเองเนี่ยก็ออกมาในเรื่องของการมอบของให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะคะรวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆที่ทางการแพทย์เนี่ยต้องการใช้อย่างเช่นของจังหวัดจันทบุรีเองนี่ต้องบอกว่าพี่น้องที่มีทานน้ำใจนะคะในการให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนรวมไปถึงบุคลากรที่ต้องต่อสู้กับโควิดเนี่ยมีเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
ครับ อืม ใช่
ค่ะ
ครับผมนอกจากนี้ครับกรมพระศรีสว่างควัฒน์นะครับพระราชทานเครื่องช่วยหายใจแล้วก็ยาฟาวิพิราเวียช่วยผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารีเสด็จออกณตำหนักทิพย์พิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาพระราชทานพระวโรกาสให้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมคณะ เฝ้ารับพระราชทานเครื่องช่วยหายใจจำนวนสี่เครื่อง นายแพทย์ณรงค์สายวงศ์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข เฝ้ารับพระราชทานยาฟาวิพิราเวียจำนวน ห้าหมื่น เม็ดเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือแก่ผู้ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือสบคเฝ้ากราบทูลถวายรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม ทั้งนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยในสถานการณ์แพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ปัจจุบันนั้นมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากส่งผลให้อุปกรณ์ทางการแพทย์นั้นมีความสำคัญและมีความจำเป็นต่อการต่อชีวิตของผู้ป่วยเช่นเครื่องช่วยหายใจมีจำนวนไม่เพียงพอต่อการให้บริการแก่ผู้ป่วยในยามคับขัน ด้วยทรงมีความห่วงใยเป็นอย่างยิ่ง จึงทรงมีพระวินิจฉัยคัดเลือกเครื่องช่วยหายใจที่มีความทันสมัย มีศักยภาพและประสิทธิภาพสูงจำนวนสี่เครื่องด้วยพระองค์เอง เพื่อพระราชทานแก่กระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเครื่องช่วยหายใจทั้งสี่เครื่องนี้ครับ มีตัวติดเครื่องติดตั้งบนรถเข็น เพื่อให้สามารถเคลื่อนย้ายให้บริการแก่ผู้ป่วยได้สะดวก สามารถใช้งานได้เป็นระยะเวลานานแม้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จะคลี่คลายลงแล้ว ก็จะตาม ก็ยังมีสมรรถนะในการใช้งานในการดูแลผู้ป่วยที่ต้องการใช้เครื่องช่วยหายใจต่อไปได้อีกนาน
ค่ะ
และก็เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาต่อไปครับ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ พระองค์ก็ทรงมีพระราชดำรัสค่ะ พระราชทานกำลังใจแก่รัฐบาลนะคะ รวมไปถึงสบค แล้วก็แพทย์พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์นะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังหลักในส่วนของการทุ่มเทการทำงานนะคะ เพื่อดูแลรักษาผู้ป่วยโควิดนะคะ อย่างเต็มกำลังความสามารถอีกด้วย นอกจากนี้ค่ะ ยังพระราชทานกำลังใจแก่ประชาชนรวมไปถึงผู้ติดเชื้อนะคะ ให้หายเป็นปกติโดยเร็วค่ะ ดังความตอนหนึ่งว่าคือพระองค์นะคะ ทรงเห็นใจทั้งคนไข้ที่เป็นนะคะเห็นใจหมอพยาบาลแพทย์ปฏิบัติงานนะคะ
อืม
แล้วก็ส่งกำลังใจไปช่วยเสมอมาค่ะ วันนี้ก็ได้นำเครื่องช่วยหายใจนะคะ ที่ซื้อมาเนี่ย แล้วก็คิดว่าจะได้เป็นประโยชน์กับผู้ป่วยนะคะจำนวนมาก แล้วก็ถ้ามีอะไรที่ให้ข้าพเจ้าช่วยได้อีกเนี่ย บอกมาได้เลยนะคะ ข้าพเจ้ายินดีช่วย
อืม
ค่ะ
ครับ นี่เป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อประชาชนคนไทยทุกคนทุกหมู่เหล่าเลยนะครับ
ค่ะ มาติดตามในเรื่องของครม.กันบ้างดีกว่า
ใช่
ก่อนหน้านี้
ใช่ครับ
ประชุมกันหลายเรื่องเลยนะแล้วก็มีข้อสรุปที่แบบเออพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ย
หลายเรื่องเยอะ
เห็นถึงมาตรการเยียวยาหลายอย่างเลยด้วยกันนะคะ
ครับผม
รวมไปถึงในเรื่องของการช่วยเหลือสำหรับผู้ที่กำลังรักษาตัวอยู่
อ่ามีหลายประเด็นมีหลายประเด็นอ่าเดี๋ยวมาดูประเด็นแรกก่อนนะครับอันนี้เราก็คัดๆออกมานะฮะ
อ่ามีอะไรบ้าง ค่ะ
ในเรื่องของห้ามโรงพยาบาล เก็บค่ารักษาพยาบาลจากประชาชน
ค่ะ
นี่ประเด็นนี้เลยนะครับสำหรับผู้ป่วยติดเชื้อครับทางรัฐบาลก็ยืนยันนะครับว่ารัฐบาลนั้นดูแล ค่ารักษาพยาบาลออกค่าใช้จ่ายให้ประชาชนทุกคนตามสิทธิ์นะครับตั้งแต่กระบวนการคัดกรองกลุ่มเสี่ยงรับวัคซีนการชดเชยกรณีได้รับผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนการรักษาพยาบาลในกรณีโรงพยาบาลเอกชนและก็จะอุดหนุนค่าใช้จ่ายไปที่โรงพยาบาลเอกชนเพิ่มขึ้น ร้อยละยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกรายก็คือรัฐบาลให้เพิ่มไปอยู่แล้วนะครับหากมีประกันส่วนบุคคลเนี่ยให้โรงพยาบาลเรียกเก็บจากประกันส่วนบุคคลไปก่อนนะแล้วที่เหลือให้มาเก็บจากทางสปสช.โดยห้ามโรงพยาบาลไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายจากประชาชนหากฝ่าฝืนจะมีโทษตามกฎหมายนะครับแต่กรณีที่เกิดความเสียหายต่างๆทั้งการบาดเจ็บเจ็บป่วยต่อเนื่องเสียอวัยวะพิการทุพพลภาพถาวรหรือเสียชีวิต
ค่ะ ค่ะ
สามารถยื่นขอรับเงินเยียวยานะครับได้จากสปสช.ได้และจะมีค่าประกันสำหรับบุคลากรทางการแพทย์โดยมีการทำกรมธรรม์ประกันภัยให้กับบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติการใกล้ชิดผู้ติดเชื้อจำนวน สองแสนเจ็ดหมื่น คนนะครับ วงเงินคุ้มครองก็มากกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท ในกรณีเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตครับ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นมาตรการที่ทางด้านภาครัฐเองเนี่ยช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาประชาชนสำหรับตอนนี้ที่ต้องบอกว่า
อา
มีผู้ป่วยเนี่ยติดโควิดเนี่ยเพิ่มมากขึ้น บางพื้นที่เนี่ยคือมีการร้องเรียนมาว่าเฮ้ยไปรักษาตามโรงพยาบาลต่างๆ
ใช่ ครับใช่
แล้วมีการเก็บค่ารักษาพยาบาลที่สูงเกินจริงหรือเปล่าแบบนี้นะคะ
อืม ใช่ๆ
ทางภาครัฐก็ออกมายืนยันเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วค่ะ
ครับผม อ่าเรื่องต่อไปเลย
ค่ะ อีกเรื่องนึงนี่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของการแชร์ข่าวเพราะว่ามีข่าวที่แบบข่าวปลอมก็เยอะข่าวจริงก็เยอะบางครั้งนะคะ
ครับ
เราเสพข่าวเองเนี่ยก็ต้องพิจารณาด้วยนะคะ
ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยข่าวปลอมเนี่ยมีมากเลย แล้วบางครั้งเนี่ย พออ่านปุ๊บหรือว่าดูปุ๊บเนี่ยมีความรู้สึกน่าเชื่อถือมากจริงๆตรงนี้เนี่ย พี่น้องประชาชนก็จะต้องใช้วิจารณญาณในการศึกษาข้อมูลด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เองเนี่ยทางภาครัฐเองเขาก็บอกว่าให้พี่น้องประชาชนเนี่ยคือมีความตื่นตัวในเรื่องของการป้องกันตัวเองจากโควิดแล้วนะคะแล้วก็
ใช่ อืม ครับ
ยังบอกด้วยว่าตอนนี้เนี่ยคือคนที่ติดเชื้อนะคะส่วนใหญ่ก็จะติดมาจากครอบครัวคนทำงานคนใกล้ชิด
อืม
มันเลยทำให้การควบคุมเนี่ยค่อนข้างที่จะยากด้วยนะคะแล้วก็ประกอบกับตอนนี้เนี่ยคือทุกภาคส่วนเองก็ออกมารณรงค์ให้ความสำคัญแล้วก็ตื่น
ครับ
คือ ให้ทุกคนเนี่ยมีความตื่นตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะในการป้องกันโรค
ครับ
แต่ว่าสิ่งต่างๆเนี่ยพอเกิดขึ้นปุ๊บ ข่าวลวงต่างๆเนี่ยก็จะมีเพิ่มมากขึ้นด้วยใช่แล้วจริงๆพอข่าวลวงคือมันกระจายเร็วกว่าข่าวข่าวจริงด้วยนะคะ
มันก็ตามมา อืม ครับ
คือทางภาครัฐเองเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยคือศึกษาข้อมูลดูรายละเอียดให้ดี แล้วก็
อืม
ไปดูข่าวที่ น่าเชื่อถือได้
ครับ
จากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ แล้วก็วิงวอนประชาชนด้วยว่าเออวิงวอนสื่อมวลชนด้วยว่า
อ๋อ
ไม่ควรที่จะไปแชร์ข่าวที่ขาดความเหมาะสมหรือว่าไม่เป็นจริง
อืม เดี๋ยวต้องตรวจสอบก่อนเนาะ
ใช่
อื
ค่ะ
ม ๆ
อันนี้เนี่ยก็คือฝากเอาไว้ด้วย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคือบอกต่อๆกันมาเล่าสู่กันฟังมาเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ
มันก็เลยทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิด ค่ะ
อืม นอกจากนี้ครับ ก็มีการสั่งการไปยังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ คุมเข้มเลยนะฮะ โดยเฉพาะจังหวัดที่อยู่ติดชายแดนประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ค่ะ
ในการลักลอบเข้าประเทศครับ
อืม
เพราะนอกจากการควบคุมสถานการณ์ตรงนี้จะเป็นเรื่องเร่งด่วนเฉพาะหน้าแล้วนะครับ การเยียวยาประชาชนที่รับผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นอีกประเด็นที่ต้องตามมา
ค่ะ
แล้วก็มีการสั่งการให้ผู้ว่าราชการทุกจังหวัดติดตามดูแลอย่างใกล้ชิดครับในทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะในเรื่องของการลักลอบเข้าประเทศนะฮะ อันนี้ต้องดูเป็นสูงสุดเลยนะครับ
ค่ะ
ให้ประเมินสถานการณ์วันต่อวันเลย หากจังหวัดใดโดยเฉพาะจังหวัดที่มีโซนสีแดงเนี่ยนะครับ ที่มีการปิดสถานที่และข้อจำกัดต่างๆ ต้องมีการพิจารณาให้ดีเลยนะครับ เพราะว่าแล้วต่อไปเนี่ย ถ้าเกิดมันลดลงแล้วจากสีแดงเป็นสีอื่นก็อาจจะมีการผ่อนคลายให้ทำกิจกรรมนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าในการลักลอบเข้าบ้านหรืออะไรพวกนี้มันก็ต้องมีการ ตรวจสอบให้ดี
ค่ะ
ในเรื่องของการลักลอบต่างๆด้วยนะครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าช่องทางธรรมชาติในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบพื้นที่ที่แบบติดกับชายแดนต่างๆเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าเอ่อเจ้าหน้าที่ทหารที่อยู่
ยาวยาวใช่ใช่
ตามแนวชายแดนเนี่ยก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเพิ่มกำลังพลแล้วก็ตรวจสอบเนี่ยค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนทุกคนสามารถช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่ได้นะคะ
ครับ อืม ใช่ ครับ
โดยเห็นผู้ที่ต้องสงสัยหรือคิดว่าน่าจะเป็นแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้ามาตามแนวชายแดนต่างๆแบบนี้นะคะโดยไม่ถูกต้องเนี่ยก็ต้องรีบแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ทางการเนี่ยได้รับทราบด้วย
ครับ
นะคะมาอีกหนึ่งเรื่องก็คือในเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจกันบ้างค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยคือซบเซามากเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเศรษฐกิจน่าจะฟื้นตัวดีขึ้นหลังจากที่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยฉีดวัคซีนเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ครับ
ก็จะทำให้ประเทศเราเนี่ยมีความตื่นตัวในเรื่องของเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยทางครม.เองเขามีการพิจารณาในเรื่องของโครงการพัฒนาแล้วก็เสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากค่ะวงเงินนะคะสูงถึง สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทด้วยกันค่ะเพื่อที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นและก็ชุมชนค่ะบนพื้นฐานของโอกาสและก็ศักยภาพของท้องถิ่นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องรอให้โควิดเนี่ยเบาบางลงนิดนึงนะคะก็จะมีแผนฟื้นฟูตัวนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาค่ะ
อืม ใช่ๆ เอาเป็นว่าตอนนี้มีเงินรออยู่แล้ว รออยู่แล้ว
ค่ะ
สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทเนี่ยนะครับ พอโควิดมันเบาเมื่อไหร่เนี่ย เงินก้อนนี้ก็จะมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ค่ะ
มากระตุ้นระบบเศรษฐกิจของประเทศต่อไป
ใช่ค่ะ
ถัดไปครับในเรื่องของการประกาศฉีดวัคซีนโควิด ตอนนี้ก็เป็นวาระแห่งชาติแล้วนะครับ ในเรื่องของวัคซีนนะครับ ซึ่งล่าสุดในหลังจากการประชุมครม.เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ นายกรัฐมนตรีนะครับ ก็มีการประกาศออกมาในเรื่องของวาระแห่งชาติ ในเรื่องของวัคซีนนะครับ นายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวถึงปัจจัยสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อไปได้ ตอนนี้คือวัคซีนครับ ซึ่งรัฐบาลนะครับ มีแผนจัดหาทั้งในระยะยาวแล้วก็ระยะฉุกเฉิน ที่ผ่านมาก็มีการเร่งระดมฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรทางการแพทย์และผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง รวมทั้งพื้นที่เศรษฐกิจเกือบ สอง ล้านโดสไปแล้ว โดยระดมฉีดในวันละหลายหมื่นโดสเลยทีเดียวครับ และจากมาตรการการจัดหาวัคซีนฉุกเฉินของรัฐบาลเนี่ยก็มีวัคซีนเพิ่มอีกในเดือนนี้อีก สามจุดห้า ล้านโดส และจะได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนในการเพิ่มศักยภาพในการฉีดได้มากอีกด้วย นี่ท่านนายกบอกมา และท่านนายกรัฐมนตรีครับได้ย้ำนะครับว่ารัฐนั้นสามารถจัดหาวัคซีนให้กับประชากรภายในประเทศนั้นได้ทุกคนนะครับ และจะไม่หยุดการจัดหาและก็จะสำรองเอาไว้เพื่อความปลอดภัยของคนไทยทุกคน จากเป้าหมายเดิมนะครับที่วางเอาไว้เมื่อก่อนหน้านี้ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านโดสสำหรับประชากร ห้าสิบ ล้านคน ภายในสิ้นปีนี้ขยายไปนะฮะจาก หนึ่งร้อย ล้านเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านโดสนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็รัฐบาลก็เชื่อมั่นว่าจัดหาได้ครบอย่างแน่นอน โดยประเทศไทยครับท่านนายกบอกว่าจะเป็นประเทศเดียวในอาเซียนครับที่เป็นศูนย์กลางในการผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า ของบริษัท แอสตราเซเนกา ซึ่งผลิตโดยบริษัทสยามไบโอไอเซนนะครับที่ได้มาตรฐานสูงผ่านการรับรองคุณภาพจากทั่วโลก โดยบริษัทสยามไบโอไอเซนนะฮะจะส่งมอบวัคซีนให้ได้อย่างน้อย หกสิบเอ็ด ล้านโดส ซึ่งจะสร้างความมั่นคงยั่งยืนกับการต่อสู้โควิด สิบเก้า ในระยะยาว และสร้างศักยภาพทางเศรษฐกิจและการแข่งขันให้กับประเทศไทยในอนาคตด้วยนะฮะ
ค่ะต้องบอกว่าท่านนายกเองเนี่ยก็ทำงานค่อนข้างหนักนะคะ แล้วก็มีการนำเสนอในเรื่องของการหาวัคซีนโควิดเนี่ยคือให้เป็นวาระแห่งชาติเลย
ครับ ใช่
โดยที่จะมีหน้าที่ทั้งจัดหากระจาย แล้วก็รวมไปถึงส่งไปฉีดอะ
อืม
ตามพื้นที่ต่างๆให้ครบถ้วนนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะเป็นการเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยแล้วก็มีการออกมาเน้นย้ำด้วยว่าอยากให้พี่น้องคนไทยเนี่ยเชื่อมั่นในตัววัคซีนที่รัฐบาลจัดหามาให้เพราะว่าก่อนหน้านี้เขามีการพิสูจน์มาแล้วนะคะว่าถึงแม้จะมีผลข้างเคียงบ้าง
ครับ ครับ
แต่ก็คือเป็นผลข้างเคียงที่น้อย
อื
เมื่อเทียบกับภูมิคุ้มกันที่เราจะได้มาเนี่ยนะคะมันคุ้มค่ามากกว่านะคะ
ม ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือวัคซีนต่างๆ ทุกชนิดเลยนะคะ สามารถที่จะป้องกันความรุนแรงของการเกิดโรคหรืออัตราการเสียชีวิตต่างๆเนี่ยลดน้อยลงเลยเพราะว่ามีผลการวิจัยมาบอกว่าคนที่ฉีดวัคซีนนะ
ครับ
ฉีดวัคซีนไปแล้ว ติดโคติดโควิดไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็ฉีดวัคซีนพอไปติดซ้ำปุ๊บ
อือฮึ
เอาผลเอ็กซเรย์มาปุ๊บเนี่ยคือดูเลยว่าปอดของคนที่
ชัดเจน
ใช่มันมันดีขึ้นเลยนะคะ
อืม
แล้วก็สามารถที่จะป้องกันในเรื่องของความรุนแรงของโรคเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสดีๆ
อืม
ซึ่งตอนนี้เขาเปิดรับให้ลงทะเบียนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นไลน์หมอพร้อมแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะคะ
ใช่ ๆ
หรือว่าโรงพยาบาลใกล้บ้านเนี่ยก็ไปได้
ใช่ครับ
นะคะ
ก็ล่าสุดครับคุณอนุทิน ชาญวีรกูลเนี่ยก็เนี่ยแหละครับในประเด็นเนี้ยก็มาประชุมกัน แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะต่อไปจะปูพรมเนาะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีสามแนวทางใช่ไหมคุณยุ้ย
ใช่ค่ะก็
สามแนวทางในการเพิ่มเติมเนาะ
สามแนวทางเนี่ยก็คือในเรื่องของการเพิ่มจำนวน
ครับ
วัคซีนนะคะ จากเดิมเนี่ยหนึ่งร้อยล้านโดสนะคะ ให้เพิ่มเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบล้านโดสนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะมีการเร่งทำงานเชิงรุกนะคะ
อืม
เพื่อที่จะเจรจากับผู้ผลิตหลายๆรายเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเพื่อเป็นช่องทางในการฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนได้มีโอกาสเอ่อได้รับวัคซีนที่มีความหลากหลายนะคะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของการปรับแนวทางการฉีดวัคซีนค่ะ
อืม
ก็จะมีการปูพรมฉีดวัคซีนเข็มแรกเนี่ยให้กับประชาชนให้มากที่สุดเพื่อที่จะลดโอกาสในเรื่องของการรับเชื้อนะคะ ลดความรุนแรงรวมถึงการเสียชีวิต แล้วก็ลดอุปสรรคในการเข้าถึงวัคซีนด้วย
ครับ ซึ่งคุณหมอโอภาสนะฮะ อธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ยก็ออกมาพูดถึงการปูพรม
ค่ะ
ฉีด ปูพรมฉีดเนี่ยก็คือท่านบอกว่าเนี่ยครับ ฉีดให้ทุกคนในพื้นที่ที่สมัครใจให้มากที่สุด แบ่งสัดส่วนนะครับในการฉีดเนี่ยสูตรก็ใช้นี่เลยฮะ สามสิบ ห้าสิบ ยี่สิบ
ค่ะ
เขายกตัวอย่างง่ายๆนะ มีวัคซีนเนี่ย หนึ่งพัน โดส นัดผ่านแอปพลิเคชันเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ให้ไปที่โรงพยาบาลเนี่ยอีก
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ walk in เข้าไปนะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ในการ walk in เนี่ยบางทีอาจจะมีความ สุ่มเสี่ยงที่ไม่ได้นะ เพราะว่าเนื่องจากว่าบางทีถ้ามันหมดแล้วในในรอบวันอย่างเงี้ยทางที่ดีผมว่านัดนัด
ค่ะ ค่ะ ก็คือเหมือนแบบถ้าเราไม่ได้จองเนี่ยแล้วเราแบบ
เออ
walk in เข้าไปบางครั้งอาจจะไม่ได้ฉีดแล้วทำให้เสียเวลาในการเดินทางด้วยนะนะคะแต่ว่า
ใช่ใช่ จริงจองดีกว่านะพี่ว่านะ
ใช่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะสำหรับการเปิดให้
เออ ครับ
walk in เข้าไปแต่ว่าตอนนี้อย่างในส่วนของกรุงเทพเองเขาก็ยังไม่ได้แบบเปิดเปิดนะ
ใช่ใช่
เพราะว่าวัคซีนอาจจะยังไม่เพียงพอสำหรับผู้ที่ต้องการด้วยแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยยุ้ยมีโอกาสไปทำข่าวนะสัมภาษณ์คนที่ฉีดวัคซีนมาแล้ว
ครับ อ่าฮะ
ต้องบอกเลยนะคะว่ารอบนี้เนี่ยผู้ผู้สูงอายุที่ หกสิบ ปีขึ้นไปหรือว่ากลุ่มเสี่ยงเจ็ดโรคต่างๆเนี่ยคืออยากให้มีความมั่นใจ เพราะหลายคนเนี่ยมีความกังวลว่าเฮ้ยฉีดไปแล้วเนี่ยจะมีผลข้างเคียงหรือเปล่า
ครับ
จากการไปสัมภาษณ์ของพี่น้องประชาชนเนี่ยโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะที่เขาไปไปฉีดกันแล้วเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยนะคะบางคนอาจจะมีแบบแค่แบบเหมือนตัวลุมๆหรือว่าเวียนศีรษะอะไรประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็อาการปกติเลยแล้วก็มีการเชิญชวนด้วยว่ามาฉีดกันเถอะไม่ต้องกลัวหรอก
อืม ครับ
นะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางหรือว่าเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยฉีดวัคซีนดีกว่าไม่ฉีดนะ
อืม ครับ ใช่
ค่ะ
ดีกว่านะฮะอ่าถัดไปครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันเนี้ยมาละนะครับในเรื่องของการเคาะวันจ่ายเงิน
ค่ะ
เราชนะ
ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยดีใจมากเลยนะคะเพราะว่าเร็วๆนี้เนี่ยจะได้แบบเงินล็อตแรกแล้ว
มา นะครับ ใช่สองคนละสองพันบาทครับกลุ่มเป้าหมายครับของเราชนะเนี่ยทั้งหมด
นะคะ
สามสิบสามจุดห้า ล้านคนจะได้รับเงินเยียวยางวดละ หนึ่งพัน บาทต่อสัปดาห์เป็นเวลาสองสัปดาห์นะครับรวมวงเงินทั้งสิ้น หกหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเป้าหมายสี่กลุ่มด้วยกันนะครับคือกลุ่มแรกคือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งสองกลุ่มนี้จะได้เยียวยานะครับงวดละ หนึ่งพัน บาทงวดแรกครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมและงวดที่สองวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมอันนี้เป็นกลุ่มของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ค่ะ ใช่ส่วนกลุ่มที่มีแอปเป่าตัง
อ่า ครับ
คือส่วนใหญ่เนี่ยมีหมดแล้วนะคะกลุ่มที่มีแอปเป่าตังเนี่ยเพราะก่อนหน้านี้ใช้บริการมาแล้วนะคะ
อ่า <laughs> ครับ
แล้วก็กลุ่มผู้ลงทะเบียนจะได้รับเงินเยียวยานะคะงวดละ หนึ่งพัน บาทค่ะงวดแรกจะจ่ายวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้นะคะส่วนงวดที่สองค่ะวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมค่ะวงเงินนี้สามารถสะสมแล้วก็ใช้จ่ายได้นะคะไม่เกินวันที่
ครับ
สามสิบ มิถุนายนคือมีเวลาใช้ตังค์อ่ะหนึ่งเดือน
อ่าฮะ
นะคะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยจากจากมาตรการตรงเนี้ยสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย
ค่ะ
พอจบจากโปรเจกต์นี้เนี่ยจากมิถุนายนกรกฎาคมก็จะได้เพิ่มอีกเดือนละสองร้อย
ค่ะ
ใช่ไหมได้จะไปถึงสิ้นเดือนเอ้ยสิ้นปีได้ไปถึงสิ้นปีกรกฎาคมถึงธันวาเลยนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับและกลุ่มที่อื่นๆแต่ว่าในเงื่อนไขอะไรพวกนี้ครับเดี๋ยวอาจจะมีเพิ่มเติมมานะครับแต่ในหลักการก็จะโอนเข้าบัตรเลยแหละ
ค่ะ อืม
นะครับก็น่าจะใช้ได้อย่างต่อเนื่องสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐส่วนโครงการอื่นๆเนี่ยต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะมีประเด็นอะไรความช่วยเหลือเพิ่มเติมเข้ามาอีกหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ ค่ะอย่างตอนนี้เนี่ยโครงการเรารักกันเนี่ยดีใจเลยนะ
มาแล้ว มาแล้วเรารักกัน
อ่ารอรอค่ะ
นะฮะ อ่ะมาถึงเรารักกันนะครับโครงการมสามสามเรารักกันในกลุ่มเป้าหมาย
ค่ะ
แปดจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านคนนะครับ และกลุ่มที่อยู่ระหว่างทบทวนสิทธิ์ตอนนี้มีอีก สามหมื่น นะ
ค่ะ
กลุ่มพวกนี้นะฮะ ท่านกลุ่มนี้ท่านจะได้รับเงินคนละ หนึ่งพัน บาทต่อสัปดาห์เหมือนกัน เป็นระยะเวลา สอง สัปดาห์ครับ รวมวงเงิน สี่หมื่นแปดพัน กว่าล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านบาท จากกรอบวงเงินเดิมที่ครม.อนุมัติ ไปครั้งแรกนะครับ สามสิบเจ็ด หมื่นกว่าล้านบาท ส่วนผู้ประกันตนครับจะได้รับโอนงวดละ หนึ่งพัน บาท งวดแรกครับ ตามนี้เลย วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ
ค่ะ
อันนี้ในส่วนของมสามสามนะ ได้ ยี่สิบสี่ นะครับ เป็น หนึ่งพัน บาทแรก งวดที่สองครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ทั้งนี้ครับ วงเงินที่ได้รับจากโครงการนี้ครับ สามารถสะสมเหมือนกัน ใช้จ่ายได้ไม่เกินวันที่ สามสิบ มิถุนายน
ค่ะ ก็อยากจะบอกว่าเงินที่ได้ล็อตนี้ไปเนี่ยอีก สองพัน บาทเนี่ยอยากให้ทุกคนที่ได้รับสิทธิ์นี้นะคะ ใช้อย่างคุ้มค่าและเป็นประโยชน์กับครอบครัวให้มากที่สุดนะคะ
ใช่
เพราะว่าคือได้มา สองพัน ก็จริง แต่ว่าถ้าสมมติเราไปใช้แบบฟุ่มเฟือยหรือว่าใช้อย่างไม่คุ้มค่าเนี่ยก็จะเสียดายเงิน
อ่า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  ใช่ แล้วพอหมดหมดล็อตนี้นะ
นะคะ
เดี๋ยวกรกฎาเดี๋ยวมีคนละครึ่งตามมาอีก
ค่ะ
รอเลย ช่วงมีคนละครึ่งตามมาอีก อีกล็อตหนึ่งแต่จะได้
ค่ะ
น่าจะวงเงินไม่น่าเกิน สามพัน น่าจะประมาณนี้ แต่ก็ยังดีนะฮะ
ค่ะ อ่า ไปดูในเรื่องของการอนุมัติให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกันบ้างนะคะ มีการเลื่อนการจัดงานเกี่ยวกับโครงการ ทัวร์เที่ยวไทยนะคะ รวมไปถึงโครงการเราเที่ยวด้วยกันระยะที่สามค่ะ
อืม
ในเดือนพฤษภาคมนี้ออกไปก่อนนะคะ
ครับ
เมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ย เมษายนในเดือนนี้เนี่ยให้คลี่คลายไปก่อน
ครับ
แล้วค่อยมีการจัดโครงการนี้เข้ามาใหม่นะคะ
อืม
อันนี้เนี่ยก็จะมีการเริ่มดำเนินโครงการอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่สถานการณ์โควิดของบ้านเราเนี่ยคลี่คลายลงค่ะ
อืมก็น่าจะโอเคที่ผ่านมาก็มีการตรวจสอบกันเยอะนะในเรื่องโครงการทัวร์เที่ยวไทยเราเที่ยวด้วยกันอะไรพวกนี้มันมีการโกงสิทธิ์โกงอะไรด้วยนะฮะแต่ก็คิดว่าถ้ามีการอนุมัติในรอบต่อไปหลังโควิดคลี่คลายเนี่ยก็น่าจะเข้มข้นมากขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าประชาชนที่ใช้จริงๆเนี่ยผมว่าได้ประโยชน์แน่นอนนะฮะถัดไปครับมีการปรับลดกรอบวงเงินของโครงการกำลังใจนะครับจาก สองพันสี่ร้อย ล้านบาทเป็น หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทครับหรือลดลงประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันสามสิบ ล้านบาท ตรงนี้ครับเพื่อให้สอดคล้องนะครับกับข้อเท็จจริงและผลการดำเนินโครงการ ซึ่งตรงนี้จะช่วยให้การบริหารกรอบวงเงินกู้ตามพระราชกำหนดเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ก็ปรับกรอบลงมากำลังใจนะเพราะว่าในช่วงนี้อาจจะยังยังไม่มีใครไปเที่ยวไหน
ค่ะ
นะฮะคงเที่ยวยาก
คือยังยังไปไม่ได้ค่ะ อย่างอย่างที่ของจันเองเนี่ยคือสี่ทุ่มถึงตีสี่เนี่ย จังหวัดเขาขอความร่วมมือนะว่าถ้าสมมติไม่มีเหตุจำเป็นไม่ควรออกจากบ้าน
อ่าอ่า อ่า
เพื่อที่จะเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดเนี่ยให้แบบกำจัดวงให้มันแคบลงไปอีกนะคะ
ครับ
อันนี้ต้องบอกว่าเออชื่นชมในส่วนของจังหวัดจันทร์นะ
อืม
เพราะว่าทำให้
ครับ
เอ่อพี่น้องประชาชนเองเนี่ยเห็นความสำคัญแล้วก็ช่วยกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียว
อืม
นะคะ มาติดตามในเรื่องของการช่วยเหลือเกษตรกรกันบ้างดีกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวไปสำหรับเออชาวไร่อ้อย
ครับ ครับผม
ตอนนี้เนี่ยมีข่าวดีๆมาฝากกันด้วยนะคะ เพราะว่าครม.เนี่ยเขามีการอนุมัติโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยค่ะ
ฮะ
ตัดอ้อยสดฤดูการผลิต หกสามทับหกสี่ นะคะ วงเงินนะคะสูงถึง หกพันห้าสิบหก ล้านบาทค่ะ โดยใช้แหล่งเงินทุนจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือว่าเอ่อธกส นะคะโครงการนี้เนี่ยรัฐบาลเขาจะช่วยเหลือเฉพาะชาวไร่อ้อยที่มีการตัดอ้อยสดคุณภาพดีด้วยนะส่งให้กับโรงงานใช่ค่ะมีเป้าหมายนะคะอยู่ที่
ครับ อืม เดี๋ยวว่าอ้อยสดนะ เออ
สาม สามแสนรายด้วยกันค่ะช่วยเหลืออัตราหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตันค่ะแล้วก็มีการตั้งเป้าอ้อยสดร้อยละแปดสิบนะคะ
อืม
ของปริมาณอ้อยเนี่ยเขามีการคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบล้านตันค่ะ
ครับ
คิดเป็นอ้อยสดนะคะอยู่ที่ห้าสิบหกล้านตันอันนี้อันนี้เยอะนะ
โอ
แล้วก็จะมีการจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยหลังปิดหีบระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายนนะคะโดยธกสจะโอนเงิน
้
เข้าบัญชีเกษตรกรเนี่ยโดยตรงเลยไม่ต้องผ่านใครนะคะคือได้ตรงๆเลยนะคะแล้วก็ทั้งทั้งที่เป็นคู่สัญญากับโรงงานแล้วก็เกษตรกรรายย่อยที่ส่งอ้อยด้วยก็ถือว่าเป็นมาตรการอีกหนึ่งมาตรการที่ทางภาครัฐเนี่ยช่วยเหลือเกษตรกร
อืม ครับ อืม ครับ ใช่ ถ้าเกิดดูถึงโครงการฤดูการผลิตที่แล้วก็คือ
ค่ะ
หกสิบสองทับหกสิบสาม
ค่ะ
นะครับ ก็มีการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดเนี่ยไป หนึ่งจุดสามสาม แสนรายนะครับ
ค่ะ
เป็นเงินประมาณ สามพัน เอ่อ สามพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท
อืม
มีปริมาณอ้อยสดนะครับ ส่งเข้าโรงงานจำนวน สามสิบเจ็ดจุดห้าแปด ล้านตัน
ค่ะ
มีปริมาณอ้อยที่ไฟไหม้ลดลงเหลือร้อยละ สี่สิบเก้าจุดหกห้า ของปริมาณอ้อยเข้าหีบทั้งหมดเมื่อเทียบกับปริมาณอ้อยไฟไหม้ในฤดูกาลปีผลิต หกสิบเอ็ดทับหกสิบสอง เอาเป็นว่าดีขึ้นนะครับ ก็คืออ้อยที่โดนเผาเนี่ยนะครับน้อยลงนะครับ แต่ถามว่าประโยชน์มาตรการเนี่ยดีอย่างไรนะครับข้อแรกเลยคือการแก้ปัญหาในเรื่องของฝุ่นละอองขนาดเล็ก
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ
ค่ะ
ในส่วนของอ่าที่เกิดจากการเผาอ้อย ในช่วงฤดูเก็บเกี่ยว ในข้อที่สองครับช่วยเหลือชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดให้มีรายได้มากกว่าชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อย ไฟไหม้
ค่ะ
จูงใจให้ตัดอ้อยสดส่งโรงงานมากขึ้น แล้วข้อสุดท้ายครับช่วยให้ชาวไร่อ้อยนั้นมีเงินทุนหมุนเวียนเพียงพอในการประกอบอาชีพผ่านหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย
ค่ะก็ถือว่าเป็นประโยชน์ของโครงการนี้นะ
ใช่จริงๆอ้อยสดเนี่ยที่ตัดนะฮะเอ่อ มันจะได้ค่าความหวานที่ดีกว่าอ้อยเผา
ค่ะ ค่ะ
อยู่แล้วแต่มันจะตัดยากเพราะมันแข็งกว่าเขาก็เลยนิยมเผา
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะมันแบบเหมือนมันบาดเราด้วย
อ่าอะไรประมาณนั้นใบใบอ้อยใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ค่ะแต่พอเผาปุ๊บเนี่ยคือเกษตรกรน่ะดีแต่คนที่อยู่รอบข้างเนี่ยไม่ดีเพราะว่ามันมี
เออ ใช่ใช่
มันมีฝุ่นแล้วก็มันมีแบบละอองดำๆอ่ะเต็มไปหมดเลย
ได้ยิ่งแถวภาคกลางเมื่อก่อนพี่เคยอยู่แถวภาคกลาง
ค่ะ
โอ้โห ฝุ่นเต็มบ้านเลย
ใช่
<laughs> นั่นเลยนะครับแต่ก็ดีแล้วครับการตัดอ้อยสดนะก็ถือว่าอย่างที่บอกนะก็น่าจะทำให้มีเกษตรกรมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับอ่าวันนี้ครับหมดเวลาของคนคุยข่าวแล้วนะครับเราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ